พี่เอก
ว่า
มีปัญหาว่ะ
มีอีกแล้วปัญหามึง
ลูกศิษย์เฮียแม่งเดินมาบอกแบบ เลี้ยงก็ไม่คล่องเคลื่อนไหวก็ช้า
อยากเคลื่อนไหวอยากเล่นท่ามันออกสเต็ปไม่ได้
มัน ไม่ได้
ไม่คล่องแคล่ว
ไม่ได้เลย
เอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึก แบบที่หนึ่ง
ยังไง
มีเส้นใช่ไหมเฮีย
อ่ะ
ขาขวาแตะเข้าซ้ายแตะขากอก
อ๋อ
นี่นะ เห็นป่ะ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วไปข้างหน้า ช้าๆกันนะ
อ่า อ่า
ไปเรื่อยๆ
อ่าโอเค
ประมาณนี้พอลูกศิษย์เฮียคล่อง
อ่า
บอกมันทำเร็วๆเออเร็วขึ้น
อ๋อเร็วขึ้น เชีย
อันที่สองเฮีย
ยังไง
ดูดีๆสเต็ปนี้ยากนิดนึง
ยังไง
กว้าง
อืม
พอเข้าให้ยกขาข้างหนึ่งหัวขาขาซ้ายกันนะซ้าย กว้างแล้วขวา
อ่า
เห็นไหม อ่าทำแบบนี้
อ่าเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ อ่าค่อยๆไปข้างหน้า
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
โอเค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 
แล้วทำเร็วๆเฮีย
โอ้ว้าว my god พี่เอกเท้าไฟโอ้โหมีแขนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอีกท่าเดียวพอนะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว กูเหนื่อยละ
เอาเพิ่งเหนื่อยแล้ว
ขาต้องแข็งแรง
อ่า
สปริงต้องดีดดี
อ่า อ๋อใช้เส้นเหมือนเดิม
ขาคู่เลย
แต่ไปขาคู่เลย
ย่อ
อ๋อเออเออเออโอเคโอเคโอเค
ไปฝึกดูครับ
ลงปลายเท้าอย่างเดียว
ไปฝึกดูครับ